น้องเนย วัย3 ขวบมาสคอตของขนมร้านขนม butterbear คาเฟ่ซึ่งแบรนด์คนไทยในเครือคอฟฟี่บีนบายดาว ตั้งอยู่ที่เอ็มสเฟียร์ ตอนนี้ก็ปรากฏว่ามีแฟนคลับทั้งคนไทยคนต่างชาติมารอต่อเข้าคิวน้องเนยกันล้นหลาม ได้ฉายาว่าน้องไอดอลสาว3 ขวบห้ามแตะห้างแตก และยังเป็นเจ้าของ2เพลงดัง น่ารักไหมไม่รู้ It butterbear น้องเนย มักจะโชว์ความสามารถ ปรากฏว่าทุกวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนแน่นเอ็มสเฟียร์เลย ท่านผู้ชม ล่าสุดอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่วันก่อนแล้วอ่ะคุณฐปณีเกียรติไพบูลย์ ผู้ว่าการการท่องเที่ยวประเทศไทยเปิดเผยว่าการท่องเที่ยว จะดึงน้องเนยมาเป็นพรีเซนเตอร์หน้าใหม่ เพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศไทยสู่สายตานักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากประเทศจีน คาดว่าจะเปิดตัวได้กรกฎาคมนี้ อันนี้ท่านผู้ชมถามมาพี่บอกตั้งแต่2 วันแล้ว
ค่ะ
เรื่องน้องเนยเนี่ยพี่ต้องรู้ก่อน
<chuckles>
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บอกไปก่อนจริงไหม
จริงค่ะ
น้องเนยได้เชื่อมจิตกับพี่เรียบร้อยแล้วจะบอกให้
อ้าว
อ่ะ เป็นอันว่ากรกฎาคม เดี๋ยวต้องไปถ่ายใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เอ๊ะ ทำไมดูไม่ได้คะ เดี๋ยว
ฮะ อ่ะรอสักนิดหนึ่ง
มาแล้ว เดี๋ยวน้องเนยก็ต้องไปถ่ายคลิป
โหนหมี โหนหมี ท่านผู้ชมเขียนเข้ามา
<chuckles>
ท่านผู้ชม
แต่น้องเนยก็น่ารักมากจริงๆอะค่ะ
มันเป็นการปรากฏการณ์ หมายถึงผมหรือรัฐบาล ฮะ
<chuckles>
ไม่อันนี้ in trend ท่านเองผมก็ไม่ปฏิเสธนี่ in trend
ค่ะ
แต่อย่างที่บอกในมุมการท่องเที่ยว ถ้าเกิดเขาไม่เอามาก็ด่านะ
ก็จริง เพราะมันก็เหมือนเป็นโอกาสใช่ไหมคะ
คือถ้าไม่เอามามัวแต่สนใจลาบูบู ไปเอาลาบูบูมาจากปักกิ่ง
<chuckles>
ถ้าเกิดเขาไม่เอามาก็ด่า
อืม
พอเขาเอามาก็ด่าเหรอมันคงไม่ใช่ไหม แต่อันนี้ต้องยอมรับนักท่องเที่ยวจีนสนใจมาก
ใช
และเป็น่การแข่งขันกันระหว่างกรณีแข่งขันไกลๆไหม นี่เห็นไหมมันเป็นต่างคนต่างมีตัวตน ทำไมไม่เอามาเจอกันมีปัญหาไหม
แต่คือลาบูบูเนี่ยเขาชัดเจนว่าเป็นมาสคอต แต่ว่าน้องเนยนี่ก็คือ
น้องไม่ใช่มาสคอตน้องเป็นหมี
เป็นหมีอายุ 3 ขวบไปโรงเรียนนะคะ มีบัตรประจำตัวนักเรียน
น้องเป็นหมีเข้าใจไหม
<chuckles>
<laughs> พี่ยังเชื่อเลย
ค่ะ
จริงไหม
<chuckles>
<laughs> ใจเย็นๆอันนี้ตอบความเห็นยังไงก็โดนใช่คือ โหนหมี อ้าวใช่ไหม
ค่ะ
ไม่นำเสนอก็ โดน
ไม่หมายถึงไม่เอามาโปรโมทการท่องเที่ยวอะ ใช่ไหมคะเพราะว่าน้องเป็นขวัญใจของแม่ๆชาวจีนนะคะ
แล้วบางท่านที่บอกโอ้โห
ค่ะ
เอานำเสนอเรื่องน้องเนยในรายการข่าว โอ้ตาย มันเป็นปรากฏการณ์
อืม
จริงๆ
ค่ะ
ไม่รู้สึกเหมือนผมเหรอ ว่าดูน้องเนยเนี่ยมันเป็นข่าวที่ให้ความสุขดีกว่าข่าวไหนๆนะ จะเอาแต่ข่าวที่มันตึงเครียดใช่ไหม อย่างนั้นเหรอ จะเอาข่าวชนิดที่เขาถกกันที่ไหนอะแถวเกียรติกายเหรอ
เออค่ะ
หรือที่เขาโต้ต่อกันอะไรกันยังไงเหรอ จะเอาข่าวเฉพาะเรื่อง กรณี เหตุการณ์ที่ขอนแก่นนะ
ค่ะ
ตัดหัวคุณตา
อืม
หิ้วศีรษะออกมาเดินนอกบ้านจะเอาอย่างนั้นใช่ไหม มีแต่ข่าวอย่างนี้เหรอ
อืม
ผมถือว่าข่าวน้องเนยคือข่าวให้ความสุข
ค่ะ
หรือยังไง
ใช่นี่ไงคุณผู้ชมก็บอกดูน้องเนยแล้วมีความสุข คลายเครียดคลายเครียด
นี่บางคนเขียนเข้ามาบอกไร้สาระ
เนี่ยคนป่วยยังลุกขึ้นมาได้เลยเห็นไหมคะ
โทษเถอะ รายการนี้ท่านจะบอกไร้สาระก็ว่าไปเถอะจะทำ
<laughs>
นี่ดูคนป่วยสิ
ลุกขึ้นมานั่งดูน้องเนยได้อะค่ะ หายป่วยไปชั่วขณะเลยนี่
นี่เห็นไหม
อะไรอยู่ในมืออะ
ข่าวคนทำดีไม่ค่อยลง แต่มันหายาก
อืม
หายาก ใช่ไหม บางท่านบอกก่อนหน้าได้มีมัดคอดเยอะแยะไม่เห็นนำเสนอไม่เห็นดัง มันไม่มีใครรู้หรอก น้องเนยเนี่ยก่อนหน้านี้รู้ไหมผมจะบอกให้ เขาไปยืนอยู่หน้าร้านที่เอ็มสเฟียร์เนี่ย ร้าน butterbear ที่ว่านี้ไง
ค่ะร้านขนม
ก็ตอนแรกก็ไม่มีใครสนใจนะ ไม่ได้เกิดคุดเปรี้ยงขึ้นมา
ค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยต้องนึกดูเป็นมัดคอตตัวหนึ่งที่ไป
ยืนอยู่หน้าร้านขายขนม
ก็มันก็ปกติไม่มีใครสนใจแต่จู่ๆมันเกิดเหตุปรากฏการณ์อย่างนี้
คือด้วยบุคลิกที่น่ารักคนก็เลยชอบอะค่ะคนผ่านไปผ่านมาแล้วเห็น
แล้ว นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมาเลย
ค่ะมาหาน้องเนย
เอากิ๊บมาติดตอนหลังก็ต้องห้ามแล้วนะมันจะเยอะไปสักนิดหนึ่ง
ชอบติดกิ๊บ <laughs>
แล้วก็อะไรเนี่ยมันเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้
เนี่ยเขาจะยืนเต้นอยู่หน้าร้านขนมอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ตั้งแต่วันแรกนะ
ค่ะ
เขาอดทนมาตั้งนานเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
จะเรียกว่าหมี3 ขวบก็หมี3 ขวบอะ นี่เป็นการตอบท่านผู้ชมเห็นไหม
ใช่เพราะเขาน่ารักไงคะบุคลิกที่น่ารักนั่นแหละมันเลยทำให้ ถูกใจแม่ๆ
นี่ เห็นไหม
<laughs>
นะ
น้องตั้งใจ
สรุปน้องเนยดังเพราะคนจีนซะงั้น นี่อีก คือ ดังเพราะคนไทย
แต่ว่ากระแสไปถึงจีนค่ะ
แต่มีคนจีนด้วย แล้วคนจีนเนี่ยประชากรเขา 1,400 ล้านคน ถ้า 10% ก็140 ล้าน ถ้า 1% ก็14 ล้าน ขอแค่ 1% เอ็มสเฟียร์แตกแล้ว
ค่ะ
คนถ้าแห่กันมาเนี่ยแค่นี้ ถ้าเราคิดว่าเขาเป็นแค่มัดคอตมาตื่นเต้นอะไร แต่ถ้าคิดในมุมเศรษฐกิจ
ค่ะ
มันก็เหมือนคนไทยจำนวนหนึ่ง คุณแม่ทั้งหลายเนี่ย ท่านเป็นอะไร ผมบางทีก็มีบางอารมณ์เป็น
<chuckles>
แล้วพร้อมจะทุ่มนะ
อันนี้เป็นคุณพ่อ
ทุ่มหมดตัวเลย
อืม
แล้วผลคืออะไรอ่ะ
ค่ะ ก็เศรษฐกิจแถวนี้ยังมีคนทุ่มเลยค่ะ
เศรษฐกิจไหม
ทีมงานเราเนี่ย <laughs>
ทุ่มจนจะว่ามันอยู่แล้ว หยุดไป
ซื้อทุกอย่าง <chuckles>
หมกมุ่น บางทีก็ไปห้ามเขายากนี่เห็นไหม
ค่ะ
นี่
อืม
ไม่ได้บอกว่าไม่พอใจการนำเสนอหมายถึงว่าคอมเมนต์เข้ามา
ค่ะ
ผมก็มีการตอบบ้าง เช่นเดียวกัน อันนี้อย่าว่ากัน